สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับพี่น้องครับเช้านี้ก็เป็นเช้าของวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเช้านี้ต้นกับเอกกรกับน้องขอกับคุณยายครับสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเข้าป่าไผ่หาหน่อไม้ไผ่ป่าเด้อครับคุณยายกับน้องขอก็แยกไปอีกฝั่งแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับมาพ้อหน่อแรกแหกหมานเนาะพู้นก่อนละถังพุ่นนะไอ้กร
ครับ
หน่อใหญ่บ่อ้าย
อืม
ไปเข้าไปเบิ่งนำกันครับ
อืมเป็นไง
จากอันไหน
นี่
อืมหักมาเลยไปเข้าบ่ได้ดอก แนวขัดลาดเลย ตัดมาเลยอ้าย ดีครับพี่น้องครับ อ๋อหนึ่งใหญ่เติบอยู่ครับนี่ แดดมื้อนี้ครับพี่น้องฮ้อนฮ้อน สุดยอดอีหลีครับฮ้อนจนปวดหัวเลยครับพี่น้อง นี่ไคแหน่มุดเข้ามาในอั่น ในถ้ำในอุโมงค์เนาะครับเนาะในกอไผ่เพิ่นก็สิแบบว่าเย็นแหน่จักหน่อยครับ เมื่อกี้โอ้ยฮ้อนจนสิปวดหัวบ่แม่นสิละฮ้อนจนปวดหัว มาไปเบิ่งหน่อไม้นำกันพู้นพี่น้องอยู่ทางในอ้ายเลากำลังถางเข้าไปเนาะ อืมแก่แรงพี่น้อง โอ้ แข็งแกแดเลยอ้าย
แข็ง
อืม นี่
นี่ก็ขึ้นอีก
มันแก่มากข้างล่างนึกว่าจะอ่อน มันมีหน่อหนึ่งอยู่ทางในครับพี่น้องมัน แบบว่ามันหน่อยาวขึ้นกอแล้วเนาะ อืมเฮ็ดจั่งใดบุจั่งสิเอาได้ ระวังหนามโอ้หนามหนามอยู่หัว
มีดกว่า มีดมา
ตัดตรงข้ออ่อนเพิ่นอ้าย เออนั่น ผ่านบ่ น้ำจะอยู่หัวระวัง
อืม อืม ตัดเลย
อืม
ข้างหลังมีอีกอันนึง
นะ
สวยๆครับ มา
ไม่หมดแล้ว
อะไร
มีบ่อ้ายฟังพุ่น
นี่ หน่อนางดิน
โอ้หน่อดินพร้อมครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับ พุ่นครับพี่น้อง หน่องามเลยครับ อ้ายเอาเสียมมาให้แหน่
อืม
ขาวจั๊วะเลยครับ
นี่
หายากหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
หน่อไม้วันนี้หายากสุดๆ
อืม ยากมาก
ไปไปเบิ่งทางใหม่ เป็นจั่งใดอ้ายเรา <laughs> เหงาแดดไปอ้าย
ร้อน
โอ้ยพี่น้อง
ร้อนแบบมาก
อันนี้นำหากอไผ่ครับหมดเขากอใดก็พ้อตั้งแต่ห้อยเขาเจ้าสับออกใหม่ๆเนาะ ไปเข้ามาเบิ่งอีกกอครับพี่น้องมุดเข้าไปเบิ่งทางใน อันนี้ก็มุดเข้ามาลึกเติบแล้วล่ะ กอนี่เพิ่นอยู่ห่างคนจักหน่อย ห่างหมู่ห่างพวกกันนะ แต่ว่าก็มีรอยคน มุดอยู่ คนหาหน่อไม้หลายหลายพี่น้องเอิ้นกันแตกโคบโคบอยู่อยู่ในป่า จั่งใดอ้าย เป็นจั่งใดซั้นดอก
ไม่ยังมีกอไผ่
มีแต่กอไผ่ <laughs> เนี่ยถ้าลุ้นนำไอ้กรครับ มีกอไผ่ไปทางในพุ่นครับพี่น้อง ขนาดอยู่บักอย่างในนึงดิ แต่ว่ามาเห็นห้อยคนสับใหม่ๆอีกเด้ออ้าย <laughs> ว่าหมดเขาก็ได้ก็พอแต่ห้อยคนสับใหม่ๆ บ่มีจ้อยครับพี่น้อง ขนาดเล็กปานนี้เนาะอ้ายเนาะ
อืม
เขาเจ้าหากินบ่
มันเป็นทาง
นี่ในเสียงคนเอิ้นกันบ่อ้าย
ทาง อืม
หน่อไม้ป่าก็จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง หาแบบสมบุกสมบันแหน่นะครับเนาะ มีซ้ำบ่ล่ะอ้าย
ไม่มี
<laughs> เข้ามาบักอย่างเลิกหนึ่งพี่น้อง ไม่มีจ้อย ไปออกไปเบิ่งข้างนอกครับไปนำหากอไม้เนาะ มาอ้ายออกมาซะ พุ่นครับพี่น้องพากันหมุนเข้าไปทางในพุ่นเลยครับกอไผ่ของหัน ขนาดอยู่ในหลืบหน่อย <laughs> ขนาดอยู่ในหลืบยังเสียดเขาเลย
ไม่เหลือ
พุ่นครับกอไผ่ที่เฮาหมดวงหันเนาะ มาเบิ่งอีกพุ่มครับพี่น้อง หาขึ้นมาไกลสิฮอดรถแล้วล่ะครับ ถ้าตัวนี้คนเข้าไปบุ ไปมาลุ้นนำกันครับ บ่มีเลยอ้าย
อืม มิดชิลี
<laughs> มิดชีดี ไป มื้อนี้สงสัยเราสิบ่หมานอีหลีได้ มื้อบ่หมานก็เฮ็ดจั่งใดก็บ่หมานเนาะ
อืม
ไปแต่พอกินพออยากเอาดอกเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับป้าดน้องขอรอไหม หามาหอดกันล่ะครับนี่ เตรียมกับตาอันเนี้ย คือหมานเดี๋ยวละขอรอ หน่อยเนาะ
ทางนี้คนบ่ทันหาหลายปานใด
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบิ่งแน่ล่ะโอ้ เตรียมกับตาอันเนี้ยอีกแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ มันหมานเลยครับ
นี่
ไอ้อ้ายของเฮา <laughs> ไอ้อ้ายมาเบิ่งแน่ของเฮา
อืม อืม
ระวังมีดระวังมีด
อืม น่ะ
อืม ได้แกงอยู่ดอกครับแกงหนึ่งอยู่ ให้นอนนี่แหละให้ไหลหมู
power bank อ้ายอยู่ล่างสุด
อืม คุณคุณยายก็หาออกมาหอดกันละเดี๋ยวพักกินน้ำกินทาจักข้าวก่อนครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับกินน้ำกินทาแล้วเนาะครับมาเบิ่งหน่อไม้เฮาครับมื้อนี้ พี่ของน้องขอรอครับคุณยายครับ หมานเต็มกระตาอันเนี้ยมีตั้งแต่น้องงามๆเลยพี่น้อง พี่ของตัวมาของไอ้ก่อน หมานด้วยกันพี่น้องเต็มหม้อหน่อยอันเนี้ย <laughs> เอาเห็ดหน่อไม้อันแกงมาแรงเนาะ น่าสิไปหาไต่กิริดมาแกงใส่อยู่ครับ มาแรงนี่แต่ว่า คือสิบ่ทันหรอกอ้ายไต่มาแรง แต่แกงมาแรงก็ว่าต้องใส่กิริด เอาเอาไว้ซ้ำนี้นะครับสำหรับคลิปพาพี่น้องมาหา หน่อไม้ไผ่ป่ามื้อนี้นะครับเนาะบรรยากาศก็สุดๆดีๆพี่น้อง ฮ้อนจนว่าเส้นเลือดอยู่ข้างสมองเลยพี่น้องเต้นตุบๆๆๆไปว่า <laughs> ให้ก่อนแล้วว่าฮ้อนจนสมองเต้นตุบๆๆๆอยู่ ฮ้อนแห้งอีหลีพี่น้องครับ เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้นำในด้วยครับพี่น้องแล้วก็ฝากไปรับชมคลิปน้องขอรอทางช่อง YouTube ท้าวขอรอศิลาราชกับคุณยายนำเลยนะครับเอาไว้ซ้ำนี้แหละครับขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับคอยพอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ